ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ กลับเข้าสู่รายการร่วมคิดร่วมทำนะคะในช่วงที่สองนะคะท่านฟังช่วงแรกเนี่ยให้ท่านได้ฟังเรื่องของตีฆ้องร้องข่าวกันไปนะคะกับคุณบุญมาศรีมาศที่พูดคุยกันเป็นประจำในช่วงนี้นะคะซึ่งก็จะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมาบอกกันนะคะ ในส่วนของช่วงที่สองของรายการนะคะก็ต้อง บอกท่านฟังว่าก็จะมีหน่วยงานต่างๆสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะคะที่จะมาพูดคุย นะไม่ว่าจะเป็นทางศาลปกครองระยองศาลอาญาคดีทุจริตนะคะแล้วก็ศาลจังหวัดอย่างนี้มีศาลแขวง <laughs> นะคะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันเราคุยกันไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะก็มีเรื่องราวแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่จะคุยกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็ จะนำท่านผู้ฟังไปพบกับทางศาลแขวงระยองนะคะที่มาพบประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยก็ทำงานต้องเชิงรุกนะให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักเราด้วยนะคะทำงานเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าประชาชนไม่ค่อยได้รู้จักนี่ก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะคะวันนี้คุณสุภาพคิดอ่านนิติกรชำนาญการพิเศษพร้อมคุณวิภาดากำรำนิติกรปฏิบัติการนะคะก็จะมาพูดคุยกันนะคะกับการติดต่อราชการที่ศาลแขวงระยองและสิทธิของผู้เสียหายซึ่ง อาจจะต้องทำยังไงท่านไปศาลแต่ละที่เนี่ยก็งงๆเนาะบางทีไปไม่ถูกศาลด้วยนะคะทั้งสองท่านมาอยู่กับฉันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เราออกทางเฟซแล้วก็ออน
สวัสดีครับ
on air วิทยุนะคะเพจ Facebook แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการแชร์ YouTube ด้วยนะคะซึ่งเรื่องอย่างที่ที่พูดไปนะเรื่องของศาลบางทีหลายคนบอกไม่อยากไปหรอกศาลน่ะนะ <laughs> ไปแล้วมันจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ <laughs> คุณสุภาพ ก็อยากจะได้แนะนำเนาะเรื่องของศาลแขวงระยองให้ประชาชนได้รู้จักแล้วไปติดต่อทำยังไงนะคะควรจะทำยังไงหรือว่าเราได้รับเรื่องราวจากศาลแล้วเอ๊ะ จะตั้งต้นยังไงดีกว่า
ครับ
นะคะพี่น้องประชาชนเป็นเป็นตัวนี้นี่ก็งงๆกันนะว่าตายแล้วเรามีอะไรหรือเปล่านะคะจะทำยังไงอ่ะจะต้องทำไงคะ
ครับก็วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่
ค่ะ
ศาลแขวงระยองนะครับมาพบกับประชาชนนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆครับมาแนะนำประชาชนนะครับเรื่องของเอ่อเวลาเราได้รับหมายศาลแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรดีนะครับก็หลายท่านก็มีข้อสงสัยนะครับบางทีก็โทรศัพท์มาสอบถามที่ศาลวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับวันนี้ก็ทางรายการนะครับก็ได้มาจัดรายการ ร่วมคิดร่วมทำนะครับกับคุณพี่สิริวัลบุญมีนะครับก็ ขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับเวลาเราได้รับหมายศาลเนี่ย นะครับ
ค่ะ
มาส่งที่บ้านนะครับ ก็ หมายศาลนี่เขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือประเภทคดีแพ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นคดีเกี่ยวกับหนี้บุคคลต่างๆนะครับอันนี้เราเราสังเกตได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ในข้อหาหรือคำฟ้องของศาลเวลาเราได้รับหมายศาลเนี่ยเราก็อ่านดูเบื้องต้นก่อนนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นโดยย่อว่าเป็นคดีแพ่งจะเป็นลักษณะเป็น หมายเรียกคดีแพ่ง ประเภทที่สองก็เป็นคดีอาญานะครับคดีอาญานี่เป็นลักษณะของการยื่นฟ้องที่ผู้เสียหายไปยื่นฟ้องด้วยตนเองที่ศาล
ค่ะ
ครับก็ทางศาลก็จะทำการ ออกหมายเรียกนะครับให้จำเลยมา มามาที่ศาลนะครับเพื่อทำการไต่สวนมูลฟ้องเสียก่อนว่าคดีที่ผู้เสียหายเป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ยคดีมีมูลหรือเปล่านะครับทางศาลก็จะออกหมาย เรียกไต่สวนมูลฟ้องไปถึง ถึงเราที่บ้านก่อนครั้งแรกนะครับเมื่อเราได้รับหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเราก็ดูก่อนนะครับว่าเป็นคดีที่ศาลไหน คือบางครั้งเนี่ยมีท่านผู้ฟังหลายหลายคนเนี่ยมาติดต่อราชการที่ศาลก็มาผิดศาล นะฮะบางทีเป็นฟ้องที่ศาลจังหวัดระยองก็เดินทางมาที่ศาลแขวงระยองนะครับบางทีก็ต้องเสียเวลา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะก็ไม่รู้นะศาลไหนศาลเยอะมากเลยอะในจังหวัดระยอง
ครับ ครับ หกศาลด้วยกันครับ
ค่ะ
นะมีหกศาลด้วยกันก็เราเบื้องต้นเราดูนิดนึงว่าเป็นเป็นคดีที่ศาลไหนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ค่ะถ้าก็มีหนังสือก็อ่านให้ละเอียดนิดนึงนะนะคะ
ครับผม
มันลงท้ายด้วยระยองระยองเหมือนกันละค่ะแต่คนละศาล
ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนคดีของคดีอาญาหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเวลาเราได้รับนะครับถามว่าเราต้องไปศาลไหมนะหลายหลายหลายคนก็สอบถามมาว่าจำเป็นต้องไปไหมนะครับหมายเรียกคดีอาญาเนี่ยลักษณะของหมายศาลเนี่ยเป็นเรื่องของการที่โจทก์นะครับหรือว่าผู้เสียหายเนี่ยไปยื่นคำยื่นฟ้องที่ศาล ศาลก็จะทำการไต่สวนก่อนนะครับว่า เรื่องราวที่ฟ้องมาที่ศาลเนี่ย มีมูลความจริงหรือเปล่าเป็นความผิดหรือเปล่าเพราะว่าไม่ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าไม่มีการกลั่นกรองจากศาลเนี่ยคดีจะเข้าสู่การพิจารณาของศาลจำนวนมากนะครับซึ่งถ้าหากฟ้องเป็นคดีหรือว่าถ้าเป็นคดีเลยเนี่ยผู้ที่ถูกฟ้องก็จะเสียสิทธิ์ไม่ว่าต้องเสียเวลานะครับต้องมีการยื่นประกันตัวนะครับในคดีอาญาดังนั้นเมื่อมีหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย นะศาลต้องทำการไต่สวนโจทก์ก่อนนะครับว่าคดีมีมูลหรือเปล่านะครับถ้ามี
ค่ะ
เข้าโครงเข้ารางว่ามีความผิดศาลก็จะประทับรับฟ้องไว้ นะครับแล้วก็จะมีออกหมายเรียกจำเลยมาให้การอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นหมายที่สองเรียกว่าหมายเรียกคดีอาญานะครับถ้ามีหมายเรียกคดีอาญามา เราจำเป็นที่จะต้องไปศาลนะครับ หมายเรียกไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะครับหมายหมายเรียกครั้งแรกเนี่ยเราจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้หรือจะแต่งตั้งทนายความไป คัดค้านโจทก์ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ ไม่จำกัดว่าเราจำเป็นต้องไปไหมนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปคัดค้าน เพื่อให้ศาลเห็นว่าคำฟ้องของโจทก์มีมูลหรือเปล่านะครับเพื่อให้ศาลท่านใช้ดุลพินิจว่าจะ รับฟ้องไว้หรือจะยกฟ้อง นะครับเมื่อศาลเห็นว่ามีคดีมีมูลศาลก็จะออกหมายนัด หมายเรียกคดีอาญาให้จำเลยมาให้การนะครับเป็นหมายเรียกคดีอาญาอันนี้มีความสำคัญหมายเรียกคดีอาญาเราได้รับหมายเราอ่านดูนิดนึงว่าเป็นหมายเรียกคดีอาญาหรือเปล่า ถ้าเป็นหมายเรียกคดีอาญาเนี่ยนะครับ เราดูหมายศาลว่าเป็นหมายศาลที่ศาลไหน ศาลจังหวัดระยองหรือว่าศาลแขวงระยอง กำหนดนัดไปวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงนะครับอันนี้เราต้องไปยื่นคำให้การข้อ
ค่ะ
ข้อสังเกตถ้าเราไม่ไปนะครับไม่ไป ศาลท่านจะออกหมายจับอันนี้มีความสำคัญกับประชาชนนะครับได้รับหมายเรียกเราควรที่จะไปนะครับอาจจะปรึกษาทนายความก่อนไปหรือว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามทางนิติกรของศาลแขวงระยอง หรือว่าเจ้าหน้าที่ของศาลก่อนล่วงหน้าได้นะครับ หมายแบบที่สองนะครับประเภทที่สองเป็นหมายคดีแพ่งนะครับเดี๋ยวจะให้คุณวิภาดาได้ ช่วยอธิบายให้ฟังว่าหมายหมายคดีแพ่งเป็นลักษณะแบบไหนเมื่อเราได้รับแล้วเราควรที่จะปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของหมายในคดีแพ่งนะคะ เมื่อท่านได้รับหมายนะคะเอ่ออยากให้ผู้ที่ได้รับหมายนะคะ ตรวจสอบนิดนึงนะคะว่าเอ่อเป็นหมายของศาลจริงไหมนะคะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ให้ท่านตรวจสอบดูว่ามีชื่อผู้พิพากษานะคะเซ็นในหมายหรือเปล่านะคะ มีเอ่อการประทับตาแผ่นดินไหมคะ มีชื่อศาลนะคะ มีเลขคดีนะคะ ซึ่งหากท่าน เอ่อมีความสงสัยนะคะ ท่านสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ศาลเอ่อนั้นๆนะคะ อย่างเช่นถ้ามีข้อสงสัยของศาลแขวงระยองเองนะคะเอ่อจะมีเบอร์โทรติดต่อนะคะ ท่านก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อ หรือในกรณีที่เอ่อท่านไม่ได้โทรมาสอบถาม ท่านอาจจะใช้วิธีเอ่อนำหมายตัวนั้นนะคะไปสอบถามกับผู้นำชุมชนนะคะ หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ให้ช่วยตรวจสอบดูว่าเป็นหมายจริงหรือไม่นะคะเอ่อเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่เอ่อเช็คว่าเป็นหมายจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนในคดีคดีแพ่งนะคะ หมายจะมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ดังนั้นแล้วท่านได้รับหมายเนี่ยท่านต้องตรวจสอบนิดหนึ่งนะคะว่าเป็นหมายอะไรนะคะ ส่งมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะ แล้วก็ได้รับในฐานะอะไรนะคะ ในกรณีของหมายในคดีแพ่งเนี่ยจะมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ก็เบื้องต้นก็จะ เอ่อให้ท่านดูนะคะว่าเป็นหมายเอ่อประเภทใดอย่างเช่น
ค่ะ
ในคดีแพ่งเนี่ยค่ะก็จะมีเอ่อคดีแพ่งสามัญนะคะ คดีมโนสาเล่คดีไม่มีข้อยุ่งยากคดีผู้บริโภคนะคะ ดังนั้นประเภทคดีเนี่ยค่ะจะอยู่ที่มุมซ้ายมือนะคะ ท่านตรวจสอบนิดนึงนะคะ ว่าเป็นประเภทคดีเอ่ออะไรนะคะเอ่อในกรณีของคดีแพ่งหมายตั้งต้นคดีอันนี้เป็นหมายที่สำคัญนะคะเอ่อเป็นหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องที่ส่งไปให้เอ่อผู้ถูกฟ้องนะคะ เมื่อท่านได้รับ ท่านก็เช็คดูนะคะว่าเป็นหมายคดีแพ่งสามัญถ้าเกิดเป็นหมายคดีแพ่งสามัญนะคะเป็นหมายที่มีทุนทรัพย์ในการฟ้องร้องเกินกว่า สามแสน บาทอันเนี้ยหน้าที่ของท่านผู้ได้รับหมายนะคะท่านท่านต้องยื่นคำให้การภายในสิบห้าวันนะคะนับแต่วันที่ได้รับหมายนะคะหรือถือว่าได้รับ ถือว่าได้รับหมายนะคะในกรณีที่ท่านไม่ได้เซ็นรับหมายด้วยตนเองนะคะในกรณีที่ท่านไม่อยู่ท่านสามารถ ยื่นคำให้การเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาสิบห้าวันนับแต่วันที่เจ้าหน้าที่ไปปิดหมายนะคะซึ่งเท่ากับว่าท่านต้องยื่นคำให้การภายในสามสิบวันนะคะในกรณีที่ มีการปิดหมายนะคะในส่วนของศาลแขวงระยองเองนะคะจะเป็นคดี มีทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน บาทนะคะจะเป็นคดีมโนสาเล่นะคะคดีผู้บริโภคและก็คดีไม่มีข้อยุ่งยากนะคะในกรณีคดีพวกนี้นะคะ ในนัดพิจารณานัดแรกก็จะเป็นนัดพิจารณาเพื่อไกล่เกลี่ยให้การและสืบพยานนะคะซึ่งเมื่อจำเลยหรือผู้ถูกฟ้องเนี่ยได้รับหมายตัวนี้นะคะก็แนะนำให้ท่านนะคะ มาศาลในวันนัดนะคะเพื่อมาเจรจานะคะ หาแนวทางร่วมกันระหว่างโจทก์เพื่อตกลงประนีประนอมยอมความและขอให้ศาลพิพากษาตามยอมได้นะคะในส่วนของบางท่าน มีข้อต่อสู้อย่างเช่นมีการชำระหนี้ไปแล้วหรือเห็นว่าสัญญากู้ตนเองไม่ได้ลงลายมือชื่อนะคะท่านสามารถยื่นคำให้การได้ในภายในวันนัดนะคะเพื่อต่อสู้คดีนะคะ ในกรณีที่ท่านไม่ได้มาศาลแล้วก็ไม่ได้ยื่นคำให้การแล้วก็ไม่ได้ขอเลื่อนคดีในกรณีนี้ศาลอาจจะพิจารณาพิพากษาคดีโดยจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การไปฝ่ายเดียวดังนี้ท่านอาจจะเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีนะคะดังนั้นแนะนำว่าหากท่านมาไม่ได้ ท่านสามารถที่จะทำหนังสือมอบอำนาจหรือ ยื่นคำร้องขอเลื่อนคดีในวันดังกล่าวได้นะคะเนื่องจากว่าในการพิจารณาคดีของศาลแขวงเองนะคะเป็นการพิจารณาคดี อย่างรวบรัดนะคะ ในกรณีหมายอันนี้ก็จะเป็นหมายของ หมายตั้งต้นคดีนะคะส่วนหมายอื่นๆนะคะอย่างเช่นกรณีท่านอาจจะไม่ได้ถูกฟ้องท่านอาจจะได้รับหมายในฐานะที่เป็นพยานบุคคลในกรณีนี้ท่านก็ต้อง มาศาลตามวันและเวลาที่ระบุไว้ในหมายอันนี้เป็นต้นนะคะในกรณีที่เป็นหมายในคดีแพ่งค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้นะคะ คือจดหมายเนี่ย มาถึงบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องสังเกตคือบางคนจะกลัวอุ้ยมิจฉาชีพหรือเปล่า
ค่ะ
นะ จุดสังเกตมันจะต้องดูยังไง
ค่ะเอ่อ
หนังสือราชการ
ค่ะหนังสือราชการโดยหลักแล้วก็จะมีตราครุฑนะคะแล้วก็มีลายเซ็นผู้พิพากษาตราแผ่นดินนะคะก็คือให้สังเกตง่ายๆเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
เพื่อความ แน่นอนนะคะอยากให้โทรไปสอบถามกับศาลชื่อศาลที่ระบุไว้ในหมายนะคะแล้วก็อาจจะปรึกษาผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมายนะคะว่าหมายตัวนี้เป็นหมายจริงหรือไม่นะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะมีมิจฉาชีพที่ มีการส่งหมายไปตามตามบ้านของ จำเลยหรือโจทก์
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้นะคะ
ก็สังเกตก่อนแล้วก็ดูเขาจะมีเบอร์โทรใช่ไหมคะที่อยู่ในเอกสาร
ใช่ค่ะ มีเบอร์โทรค่ะ
ค่ะให้โทรย้อนกลับไปก่อน
ค่ะ
ว่าใช่หรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ก็
นะคะ
ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็ทางสำนักงานศาลนะครับก็มีประกาศต่างๆมาถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีมิจฉาชีพนะครับอ้างชื่อศาลไม่ว่าจะการเป็นการส่งหมายทางออนไลน์อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้นะทางสำนักงานศาลไม่มีนโยบายนะครับในการส่งหมายศาลทางออนไลน์อันนี้อันนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับหรือว่ามีการแปะลิงก์ไปด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องควรระมัดระวังไม่มีนะทางทางศาลจะมีการส่งหมายไป
ค่ะ ค่ะ
สองแบบด้วยกันนะครับหนึ่งคือทางเจ้าพนักงานศาลนะจะเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลโดยตรงนะครับท่านก็สามารถขอดูบัตรตรวจบัตรดูได้นะครับเวลามีเจ้าหน้าที่ไปส่งหมายที่บ้านนะครับหรือว่าถ้าไม่พบนะเจ้าหน้าที่เขาจะปิดหมายไว้ที่บ้านอันนี้อันนี้เขาจะปิดไว้ที่บ้านแล้วก็สามารถโทรไปสอบถามศาลนั้นๆนะครับได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 นะครับ ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ศาลต่างๆทั่วประเทศได้นะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้สอบถามหมายเลขคดีนะครับโดยตรงกับทางเจ้าที่ศาลเพื่อยืนยันความถูกต้องอันนี้ก็เป็น ความสบายใจของประชาชนนะครับสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะแล้วตอนนี้มิจฉาชีพนี่ออกอาละวาดอีกแล้วนะคะ วันก่อนได้รับโทรศัพท์เหมือนกันแต่อาจจะเป็นคนละเรื่องนะคะก็ก็จะมีมุกแปลกๆมีเรื่องราวต่างๆมาทำให้กลัวบ้างนะคะหลงเชื่อบ้างอยากให้เรา ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือหนึ่งเราต้องไม่ไม่โลภแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ
ครับ
อืม
ก็มี
ทางศาลมีไหมคะ
ประชาชนมีครับก็อยู่ที่ทำงานก็ได้รับโทรศัพท์เหมือนกันประชาชนโทรมา
ค่ะ
บอกว่ามีเจ้าที่ศาลโทรไปเพราะว่ามีคดีอยู่ที่ศาลอันนี้เป็นตัวอย่างฮะเราก็จะทำการตรวจเช็คให้ว่ามีเลขคดีเวลา
อืม
เราถูกฟ้องคดีที่ศาลไหนนะครับเจ้าที่ทางศาลศาลนั้นๆก็สามารถตรวจสอบได้เราอาจจะใส่ชื่อนามสกุลลงไปนะครับเจ้าที่ก็ตรวจสอบในระบบคอมพิวเตอร์นะครับสาระ สารบบของศาลนะครับหรือว่าหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักทางศาลก็สามารถตรวจสอบได้ถ้าเรามีคดีอยู่ที่ศาลไหนนะครับ ตรวจได้เฉพาะศาลนั้นๆนะครับก็จะทราบว่าเรามีคดีหรือไม่นะครับหรือว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่วนใหญ่ที่เจอนะครับก็จะเป็นลักษณะ การทวงหนี้เสียมากกว่านะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลไม่มีนะครับอันนี้ก็ประชาชนสามารถตรวจสอบก่อนได้นะครับ
อืม ค่ะ
ข้อข้อสำคัญนะครับทางศาลไม่มีการโอนเงินไม่ไม่ไม่มีการเรียกเก็บเงินนะครับไม่มีการให้ ไปทำธุรกรรมทางตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้อันนี้นี่เข้าข่ายไปทาง มิจฉาชีพแล้วนะครับ
ค่ะ อะไรที่เสียเงินต้องคิดก่อน
คิดก่อนครับ
<laughs> นะคะเขาจะให้เราจ่ายเงิน เอ๊ะค่าอะไร บอกค่าศาล เอ๊ะ ต้องเอ๊ะก่อนเนาะนะคะ แล้วก็โทรศัพท์ไปสอบถาม ให้ให้รู้ว่าใช่หรือไม่นะคะ เห็นบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากศาลควรทำอย่างไร อันนี้ศาลโทรไปก็มีเหรอคะ
มีครับมีบางบางบางประเภทคดีบางบางครั้งเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ในขั้นตอนของการยื่นฟ้องคดีการส่งหมายหมายเรียกในคดีแพ่งนะครับ
อืม
ซึ่งในสัญญากู้ยืมเงินอาจจะมีหมายเลขโทรศัพท์ ขณะที่เราไปกู้ยืมเงินนะครับหรือว่าทำนิติกรรมเกี่ยวกับบัตรเครดิตเราให้เบอร์โทรไว้เจ้าที่ศาลซึ่งทำหน้าที่ในการส่งหมายเขาอาจจะโทรไปได้ไปสอบถามนะครับบอกว่ามีหมายศาลไปส่งให้ตัวจำเลยนะครับบ้านอยู่ตรงไหนเจ้าที่จะนำหมายไปส่งอันนี้เป็นลักษณะของการส่งหมายนะครับแต่ ถ้าโทรไปในลักษณะของการให้ทำนิติกรรมยืนยันตัวตนขอข้อมูลส่วนบุคคลนะครับวันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรหมายเลขโทรศัพท์หมายเลข เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีอันนี้อันนี้เราต้อง เอ๊ะไว้นิดนึงนะครับ เข้าข่ายจะเป็นมิจฉาชีพแล้วนะครับ
ค่ะอ่านะคะแล้วก่อนไปศาลเราควรเตรียมตัวอย่างไรอ่ะกรณีได้ได้รับหมายศาลของจริงแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องทำยังไงนะคะแล้วเราไปติดต่อยังไง อันนี้เราเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นไงฮะ
เอ่อในขั้นตอนของการเตรียมตัวไปศาลเนี่ย หลายท่านอาจจะยังไม่เคยไปนะฮะส่วนท่านที่เคยไปแล้วคงไม่มีปัญหานะครับเวลาเราได้รับหมายเนี่ยเบื้องต้นที่ได้ พูดไปก่อนหน้านี้นะครับคือตรวจสอบนิดนึงว่าเป็นหมายของศาลไหนโทรไปเช็คนิดนึงเพื่อความสบายใจว่าเป็นหมายศาลของศาลนั้นๆจริงหรือไม่นะครับเพื่อเราจะได้สบายใจนะครับซึ่งแต่ละศาลจะมี หมายเลขโทรศัพท์ของกลุ่มงานประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งผู้ปฏิบัติหน้าที่ในกลุ่มงานนั้นก็จะเป็นนิติกรเราสามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้นะครับในลักษณะของคดีแพ่งเราก็ดูข้อมูลที่เราถูกฟ้องก่อนว่าที่เขาฟ้องมา เป็นความจริงหรือเปล่านะครับ คดีแพ่งเนี่ยเขาถือว่าถ้าเรา นิ่งเฉยไม่ไปศาลเนี่ยเราเขาถือว่าเราเรารับทราบ
ค่ะ
ยอมรับว่าเราเป็นหนี้เขาจริง
อ๋อเฉยนี่ก็คือยอมรับ
นะครับ ครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายที่เราเคยได้ยินนะฮะก็คือว่าเวลาศาลท่านจะพิพากษายกฟ้องไม่ได้ถ้าเราไม่ไปยื่นคำให้การนะครับเช่นบางคดีประเภทบัตรเครดิตเขาจะมีอายุความอยู่
โต อ๋อ ค่ะ
นะถ้าพ้นกำหนดอายุความแล้วเนี้ยโจทก์เขายื่นฟ้องเข้ามาหรือว่าเป็นลักษณะ หนี้เสียนะครับอาจจะสิบ ยี่สิบปีมาแล้วนะครับซึ่งพ้นอายุความมาแล้วเนี่ยโจทก์เขา ไปรับซื้อหนี้เสียมาเขาจะมายื่นฟ้องที่ศาลนะครับถามว่าศาลจะยกฟ้องได้ไหมศาลท่านไม่มีหน้าที่ที่จะไปยกฟ้องนะครับในคดีแพ่ง นะครับจำเลยต้องไปพิสูจน์ตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นหนี้จริงหรือว่าหนี้นั้นขาดอายุความไปแล้วนะคือขั้นตอนของการยื่นคำให้การที่เราได้พูดถึงไปนะครับศาลท่านถึงจะสามารถยกฟ้องคดีได้นะครับ
อืม ค่ะ นี่นี่ขาดอายุความนี่เท่าไหร่นะ
โดยหลักทั่วไปจะเป็นสิบปีนะครับสิบปีแต่ก็มีหลายคดีที่มายื่นคำให้การก็ เวลาเจ้าหน้าที่ไปส่งหมายก็ก็เขาสอบถามมานะครับหรือว่าจะมาปรึกษาเจ้าพนักงานคดีที่ศาลก็ได้นะครับเจ้าพนักงานคดีเขาจะช่วยดูดูแลในส่วนนี้ให้อาจจะช่วยเขียนคำให้การให้ด้วยนะครับว่าคดีขาดอายุความแล้วนะครับเพื่อให้ศาลท่านได้พิจารณานะบางทีก็หลายแสนเหมือนกันนะหลักหลักหลายแสนเหมือนกันนะครับศาลก็ยกฟ้องไปไม่ต้องจ่ายเลยนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งคือไม่ไปศาลเลยนะครับ
ค่ะ
ศาลท่านก็ต้องพิพากษาตามที่โจทก์ฟ้องคดีมาเพราะว่าไม่มีหลักฐานไม่มีข้อต่อสู้นะครับก็พิพากษาฝ่ายเดียวไปซึ่งจะมีผลไปเรื่องของการบังคับคดีต่อไปนะครับซึ่งจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเราเหมือนกันครับ
อืมค่ะบางท่านที่เป็นเป็นหนี้แล้วก็ไม่ได้จ่ายเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการติดค้างเรื่องของค่าโทรศัพท์ก็มีใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้ว ทิ้งไว้นานๆอย่างนี้
มีครับ
หมดหมดอายุความ
ครับใช่
แล้วคนที่เป็นหนี้ต้องทำยังไงคะ
คนที่เป็นหนี้ ต้องดูดูดูอายุความก่อนเพราะว่าอายุความของการบังคับคดีก็สิบปีเหมือนกันนะครับ นับแต่ศาลท่านได้พิพากษาไปแล้วนะครับถ้าเราไม่จ่ายนะครับ บังเอิญว่าเราถ้าเรามีทรัพย์สินหรือว่าทำงานนะครับมีรายได้เงินเดือนประจำเดือน หากเราไม่จ่ายศาลมีคำพิพากษาแล้วศาลท่านจะออกหมายบังคับคดีทางโจทก์ก็จะไปยื่นเรื่องเพื่อบังคับคดียึดทรัพย์เรานะครับถ้าเป็นทำงานบริษัทก็จะไปติดต่อที่ฝ่ายการเงินฝ่ายบุคคลนะครับให้อายัดเงินเดือน นะครับในส่วนที่เกิน ปกติก็เกินเท่าไหร่ สองหมื่น นะคุณฝ้ายนะถ้าส่วนที่เกิน สองหมื่น ก็จะอายัดเงินเพื่อไปจ่ายให้กับโจทก์เขา บังเอิญเรามีที่ดินมีมีทรัพย์สินเป็นกรรมสิทธิ์ของเรานะครับทางโจทก์ก็จะนำเจ้างานบังคับคดีไปยึดทรัพย์แล้วก็มีการประกาศขายทอดตลาด
ค่ะ
นำเงินมาชำระหนี้ให้แก่โจทก์ครับ
แล้วถ้าไม่ถึงสองหมื่นแล้ว อันนี้ต้องถึงสองหมื่นแล้ว
สองเกิน สองหมื่น ขึ้นไป
เกินสองหมื่น
ครับเกิน สองหมื่น ขึ้นไปนะครับ
แล้วถ้าต่ำกว่าสองหมื่น
ก็ถือว่าทางทางทางกฎหมายเขาถือว่าเป็นค่าเลี้ยงชีพนะครับเป็นเป็นค่าเลี้ยงชีพของประชาชนไปจะไม่ไปอายัดในส่วนนั้น ครับ
อ๋อค่ะ <laughs> คงต้องปรึกษา
อันนี้เป็นข้อปลีกย่อยลงไปนะครับ
นะคะ ใช่ ค่ะ ก็มีรายละเอียดนะค่ะ บอกว่าก่อนก่อนไปศาลเตรียมตัวอย่างไร อย่างที่ที่บอกว่าต้องพิจารณาว่าไปศาลไหนยังไงหนังสือมา
ครับ
เรื่องอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเราต้องต้องเตรียมตัวไงคะต้องมีบางท่านบอกไปหน่วยงานราชการต้องพกบัตรประชาชนต้องเตรียมอะไรไปหรือต้องเอาหนังสือที่มาแปะที่หน้าบ้านเนี่ยถือไปด้วย
ค่ะ
หรือยังไงคะ
ก็ในในเบื้องต้นนะคะหลักๆก็ควรที่จะนำบัตรประชาชนไปนะคะหรืออย่างเช่นบางท่านเป็นจำเลยในการต่อสู้คดีก็อาจจะต้องเอ่อนำพยานเอกสารหลักฐานนะคะเพื่อไปแสดงให้ศาลเห็นนะคะ ค่ะ
มีตัวอย่างไหมคะอย่างเอกสารหลักฐานนี้อย่างเช่น
เอ่ออย่างเช่นกรณีคดีกู้ยืมเงินนะคะถ้าอย่างเช่นท่านเอ่อถูกฟ้องเป็นจำเลยนะคะ
อืม
เอ่อโดยหลักท่านควรที่จะนำเอกสารบางบางบางอย่างที่ท่านเอ่อเห็นว่าท่านได้ชำระหนี้ไปแล้วบางส่วนนะคะอย่างเช่นเอ่อใบเสร็จในการจ่ายเงินนะคะเพื่อไปเอ่อแจ้งทางโจทก์หรือผู้พิพากษาว่ามีการชำระหนี้ไปแล้วบางส่วนเพราะว่าในส่วนที่โจทก์ฟ้องมาเนี่ยค่ะเขาอาจจะฟ้องมาเกินส่วนที่เกิดที่เกินหนี้ได้นะคะ ค่ะ
ค่ะอ่ะเราเตรียม
ก็มีมีอีกบางประเภทก็เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงิน
เป็นไงฮะ ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยเกินนะครับเกินที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับร้อยละสิบห้าก็จะมีนะถ้าประชาชนทั่วไปก็จะมีการกู้นอกระบบกู้อะไรแล้วก็ทำสัญญากู้ยืมกันไว้นะครับอันนี้เราถ้าเรามีหลักฐานการชำระเงินต้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับชำระดอกไปเท่าไหร่แล้วเราก็สามารถนำไปแสดงต่อศาลได้นะครับคือการเตรียมข้อมูลนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ
อ๋อค่ะอ่ะก็เตรียมหลักฐานไปนะคะสู้คดีกัน นะคะพอไปถึงศาล ทำไงคะ
ค่ะ
ติดต่อที่ไหน
ในส่วนขั้นตอนเมื่อท่านมาถึงศาลนะคะก้าวแรกที่ท่านมาถึงนะคะท่านก็จะ
เริ่มยังไงคะ
พบกับเจ้าหน้าที่รปภนะคะในการตรวจอาวุธสิ่งผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ให้ท่านลงชื่อนะคะเป็นผู้มาติดต่อราชการรับบัตรผู้มาติดต่อราชการนะคะแล้วก็จะพบกับพนักงานต้อนรับประจำศาลนะคะทุกศาลจะมีพนักงานต้อนรับคอยให้บริการนะคะให้คำแนะนำนะคะ ตอบข้อสอบถามต่างๆนะคะในกรณีที่ท่านมาติดต่อในส่วนของศาลแขวงเองนะคะก็จะมีจุดบริการต่างๆซึ่ง ของศาลแขวงเนี่ยก็จะมีเป็นจุดหมายเลขให้ท่านสังเกตนะคะอย่างกรณีของท่านมาถึงนะคะท่านก็จะพบกับเคาน์เตอร์แรกก็คือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะเป็นจุดบริการให้คำปรึกษาคดีแพ่งคดีอาญาหรือถ้าท่านจะยื่นประกันตัวนะคะยื่นคำร้องต่างๆท่านสามารถที่จะมาในจุดบริการนี้ได้นะคะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มเจ้าพนักงานคดีนะคะ จะคอยให้คำปรึกษาจัดทำคำฟ้องคดีผู้บริโภคคำให้การคดีผู้บริโภคนะคะแล้วก็ในส่วนของภายในตึกอีกถัดไปอีกนะคะก็จะเป็น ห้องเก็บสำนวนงานอุทธรณ์ฎีกาซึ่งอันนี้จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะท่านตรวจสำนวนท่านก็สามารถที่จะมาติดต่อในช่องหมายเลขหนึ่งได้นะคะส่วนถัดไปอีกนะคะจะเป็นกลุ่มงานคลังนะคะในกรณีที่ท่านขอรับเงินคืนนะคะหรือวางเงินเยียวยาผู้เสียหายนะคะท่านก็ท่านก็สามารถที่จะมาติดต่อในช่องหมายเลขสองได้นะคะถัดไปก็จะเป็นกลุ่มงานบริหารจัดการคดีนะคะเป็นงานรับฟ้องคดีแพ่งคดีผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็น ช่องหมายเลข หมายเลขสี่นะคะเป็นงานรับฟ้องคดีอาญานะคะขอผัดฟ้องฝากขังนะคะแล้วก็ถัดไปจะเป็นหมายเลขห้านะคะเป็นงานรับคำร้องขอออกหมายจับหมายค้นนะคะแล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือเป็นช่องหมายเลขหกนะคะเป็นกลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในคดีอาญานะคะในส่วนของ ชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นตามที่แจ้งไปนะคะแล้วก็จะมีห้องพิจารณาด้วยนะคะจำนวนหนึ่งห้องในส่วนของชั้นสองของศาลแขวงระยองนะคะก็จะเป็นห้องพิจารณาคดีจำนวนสี่ห้องนะคะแล้วก็มีกลุ่มช่วยพิจารณาคดีศูนย์นัดความศูนย์หน้าบัลลังก์ด้วยนะคะค่ะ
เอาสรุปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะที่ศาลก็เรียกว่าสาวเสื้อฟ้านะครับประชาชนไปติดต่อสงสัยก็เข้ามาสอบถามได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ ทางศาลแขวงระยองก็พยายามบริการประชาชนให้รวดเร็วที่สุดนะครับอันนี้คือนโยบายของทางศาลครับ
ค่ะอ๋อต้องไปหาสาวเสื้อฟ้า
สาวเสื้อฟ้าครับ
อ๋อก็จะเป็นเจ้าหน้าที่
ก็เป็นเจ้าที่ของของศาลครับ
ประชาสัมพันธ์ ของศาลให้บริการ
ครับผม
อ๋อค่ะอ่ะท่านไปเห็นก็ปรึกษาได้เลยนะคะ
ครับผมยินดีนะครับ
ถามก่อน <laughs> นะคะเดี๋ยวไม่เสื้อเสื้อฟ้าเหมือนกันแต่เป็นคนที่ไหนนะแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ต้องถามว่าใช่เจ้าหน้าที่หรือเปล่านะคะติดต่อที่นั่นแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะอ่าเมื่อไปติดต่อมีอ่ะคือจะเข้าช่องไหนก็ต้องดูว่าเราจะติดต่อเรื่องอะไรใ
ค่ะ
ครับ
ช่ไหมคะก็ก็ไปตามช่องนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะอ่าแล้วเรื่องของคดีต่างๆที่พูดที่เห็นบอกว่ามีเรื่องของสิทธิของผู้เสียหายในคดีอาญายังยังไงคะตรงนี้
ค่ะเอ่อโดยหลักแล้วในเอ่อเรื่องสิทธิ์ของผู้เสียหายในคดีอาญานะคะ จริงๆแล้วสิทธิ์ของผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยมีเอ่อหลายประการด้วยกันนะคะ แต่ว่าจะขอพูดในสิทธิ์บางประการนะคะที่สำคัญสำคัญนะคะเอ่อผู้เสียหายก็จะมีสิทธิ์ในการแจ้งความเอ่อร้องทุกข์นะคะ ถอนคำร้องทุกข์นะคะเอ่อมีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีด้วยตนเอง มีสิทธิ์ที่จะถอนฟ้องคดีนะคะเอ่อมีสิทธิ์ที่จะขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการนะคะเอ่อและก็สิทธิ์ที่เอ่อสำคัญก็คือสิทธิ์ในการขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะเอ่อสิทธิ์ตรงนี้นะคะเอ่อผู้เสียหายสามารถที่จะมาติดต่อที่ศาลแขวงระยองนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เอ่อของศาลแขวงนะคะเอ่อจัดทำคำคำร้องให้ได้นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในกรณีที่เอ่อพนักงานอัยการเป็นโจทก์นะคะ ซึ่งท่านไม่ต้องไปฟ้องคดีต่างหาก มิฉะนั้นท่านอาจจะต้องไปเสียเงินจ้างทนายความนะคะ แล้วก็เอ่อข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือว่าเอ่อในการยื่นคำร้องขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีค่าเอ่อธรรมเนียมศาลนะคะ เว้นแต่ว่าเอ่อเอ่อเอ่อคำร้องขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยทุนทรัพย์ที่ท่านเรียกเนี่ยมีจำนวนมากพอสมควรนะคะ ท่านผู้พิพากษาอาจจะใช้ดุลพินิจในการเรียกเก็บค่าขึ้นศาลได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเอ่อผู้เสียหายที่จะได้รับการเยียวยาเอ่อในส่วนของสิทธิ์ของผู้เสียหายนะคะ แล้วก็ในส่วนของสิทธิ์ของผู้เสียหายอีกประการหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสิทธิ์ในการขอไกล่เกลี่ยนะคะ ซึ่งหากท่านเข้ามาเอ่อได้รับสิทธิ์ตรงนี้ท่านอาจจะได้รับการเอ่อเจรจากับเอ่อทางเอ่อจำเลย แล้วก็ได้รับการผ่อนชำระ ซึ่งท่านก็จะได้รับการเยียวยาเร็วมากขึ้นนะคะ
ค่ะสิทธิของผู้เสียหายในคดีอาญานะคะท่านก็ทำตามนั้นนะคะจริงๆแล้วถ้าจะลงลึกในรายละเอียดดูเวลาแล้วไม่พอ
ค่ะ
<laughs> นะคะในโอกาสต่อไปก็อยากจะให้ได้มาพูดคุยแล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นตัวอย่างเนาะนะคะเผื่อประชาชน มีเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้นะจะได้อ้อจะต้องทำอย่างไร นะตรงนี้สำคัญมีอะไรช่วงท้ายค่ะสามสิบวินาที <laughs> อะไรที่อยากจะบอกท่านผู้ฟังคะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะช่วงนี้ก็มี พูดถึงเรื่องหมายศาลก็มีคดีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับทางศาลแขวงระยองศาลจังหวัดระยองก็มีคดียื่นฟ้องมาจำนวนมากก็จะมีเจ้าหน้าที่ศาลนำหมายไปส่งที่บ้านท่านนะครับก็ขอเอ่อ ให้ท่านตรวจสอบหมายนะครับแล้วก็เชิญชวนเข้ามาสู่ระบบการไกล่เกลี่ยของศาลนะครับซึ่งอาจจะมีผลดีมากกว่าที่ให้ศาลพิพากษาไปนะครับส่วนท่านที่มาไม่ได้นะครับทางศาลก็จะแนบใบมอบอำนาจไปนะครับอาจจะเป็นคนค้ำไม่สะดวกหรือว่าคนค้ำอายุมากแล้วนะครับเราก็แนบใบมอบอำนาจมาพร้อมเลยแนบบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยนะครับให้ให้ลูกให้หลานให้ตัวแทนมาไกล่เกลี่ยแทนที่ศาลได้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ใน
ค่ะ
ช่วงนี้ครับ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณคุณสุภาพคิดอ่านนะคะนิติกรชำนาญการพิเศษคุณวิภาดากำรำนักนิติกรปฏิบัติการนะคะจากศาลแขวงระยองวันนี้ หมดเวลาโอกาสหน้ามาคุยกันที่นี่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านค่ะท่านผู้ฟังติดตามรับฟังข่าวค่ะ
ไลฟ์เดือนกรกฎาคม พบกับศิลปินนอนเปล ผู้เฮกล่อมความฝันด้วยบทเพลงปลูกใจ จุ้ย สุบุญเลี้ยง